โอเคต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมอยู่กับผมซ่าหกศูนย์นะผมวันนี้เราจะมาทำการ reaction คลิป Skibidi Toilet Multiverse อี พี ที่ ยี่สิบสาม นะครับผม ซึ่งวันจันทร์เนี่ย ผมอัดไม่ได้ <laughs> เลยต้องมาอัดวันนี้ ซึ่งไม่ค่อยดู spoil เท่าไหร่ เหมือน Multiverse เพื่อนจะไม่ได้ดูกันนะ เออ เราไม่พูดอะไรมากมาดูเลย เดี๋ยวเสียเวลาคลิป <laughs> เอ่มลืมลดเสียงเลย เอาสักครึ่งไมโลดี้โอเค อ่า All Titan Def อ Titan ประกันครับเอ่ออันนี้ผมอันนี้ถ้าผมแบบไม่ผิดนะ ไททันทั้งหมด ป้องกันคอกเบตเอ่อฐานทัพคอกแมน Skibidi กำลังไปโจมตีก็คือแบบมามาปกป้องฐานทัพคอกแมนเพราะว่า Skibidi กำลังมาตี ถูกไหมเอ้ยผมว่าถูก หรือเปล่าไม่รู้ ใครรู้ก็คอมเมนต์นะมาเรามาดูกัน อันนี้ Titan Camera ไง อันนี้คืออะไร อันนี้ Titan Speaker มาแล้ว เอ้าเอาเก็บมาแล้วเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูถูก อี พี เอ้ยถูกแล้ว ฮะ เอ้าเป็นเหมือนเดิมได้ไง แต่เหมือนเมื่อกี้ปืนจะไม่ค่อยดีนะ แปลว่าเอาชิ้นส่วนมาใส่เฉยๆหรือเปล่า น่าจะประมาณนั้น อันนี้ท่านั่นดิวแมนทำไมรู้สึกตัวเล็กลง อ๋อไม่ไม่เล็กละ <laughs> อุ้ยตอนตอนแรกที่เราเห็นเออฐานคือฐานของเออแบบ อ๋อมาเขาความเมื่อกี้ คือที่เห็นฐานทัพของแม่คือมันใหญ่มาก พอเปรียบเทียบกับไททันคือแบบโคตรเล็ก Skibidi เหรอ What ทำอะไรอะแฮกเกอร์ แฮกเกอร์ Skibidi แฮกเกอร์ แฮกอะไรอะแฮกระบบคาเมล่าได้อะไรงี้เหรอ โอ้โห มีคนว่าจีนดีบูไม่ได้ อันนี้ไอศครีมเอ้ยเหมือนใน blooper แต่ว่าเออผมก็อาจจะทำ reaction blooper อยู่ แต่ว่าดูไปหมดแล้วอ่ะ ก็ดูไปแค่บางอยู่แต่ว่ามันก็ดูเยอะแล้ว reaction ก็จะไหนใช่ไหมอะไรอะจับสัญญาณได้ คืออะไรไททันทีวีเหรอ ไม่นั่น Skibidi ดึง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 ขายไอติมอยู่มีอะไรเกิดขึ้นอีกอะ อืม มีเสียงเรียกมา ไปกันดีกว่าไหมก็พวกเขาดูฐานอะ หิวเอากดส่งไม่ได้ แฮกเกอร์ อ๋อ แฮกเกอร์ แฮกเกอร์ บาย skibidi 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 ท่านะอันนี้อย่าบอกนะ เอ่อ ไททันแฮกเกอร์ skibidi Toilet <laughs> ต้องเรียกว่าอะไร Giant หรือไททัน น่าจะ เนี่ย ตัวอะไรนี้ แก ตายมุดไปแล้ว พวกเราไป ไม่ไม่ เราต้องดูฐาน นี่ เดี๋ยวฉันไป นายอยู่ที่นี่ เอา <laughs> เอ้นี่มันฐานเดิมฐานของดิมเอา เอาอยู่ดีๆไฟลุกเลย เหตุการณ์เหมือนเดิมเลย ไฟลุกเหมือนเดิม อันนี้ช่วยกันสู้อยู่ แกตาย ยิงมา แกตายแน่ ตายตาย โอ้ สถานการณ์ไม่ดีแล้ว อันนี้อะไร ไฟเหรอ โอ้ ไฟ อุ้ยมีเชนซอคิรุคิไรอะไรนะแต่ว่า อันนี้ดิวแมน เห็น ตัวเดิมปะเนี่ย ไม่น่าใช่ อันนั้นตายไปแล้ว ทำไมดิวแมนต้องมีต้องชอบมีปัญหากับบิวแทนตลอดเลย บิวแทนอีกแล้ว ลงไปอีก แกตาย ยิงตะปูบอมบ้านระเบิด อืมอยากโดนระเบิดเหมือนกันด้วย เหมือนกันเป๊ะๆเลย ตูมตูมพังพังหมดเลยว้าว อันนี้ เอ่อ แทง ไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้ โอ้มันเยอะ <laughs> มันเยอะมากเลยอ่า อันนี้ดิว ฝั่งดิวหมดเลย อันนี้น่าจะไททันดิว อุ้ย ตัวอะไรวะเนี่ย เอ่อ เหมือนเป็นกรงขังนะ เร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้ ฮะ อืม พี่ไม่มี part อันที่ควรจะมี part ไม่มี อันนี้ไม่ควรจะมี มันมี โอ้ ว้าว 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 แต่ของคุณน้องสตูดิโอเราจะไม่ได้มาย้อนดูเหมือนของคุณดาฟักบูนะผม เพราะว่า เอ่อ คืออะไร มันมันดูเอามันนะ อันนี้เหมือนเป็นแฮกเกอร์เนี่ย เราเจอแฮกเกอร์แฮกน่าจะแบบให้ส่งความช่วยเหลือไม่ได้นะผู้ชมเนี่ย ส่งความช่วยเหลือไม่ได้โดนแฮกเกอร์ แล้วนี้ก็สู้กันไปมา นี่ก็ดีโอเค <laughs> ก็มีแบบแค่นี้ประมาณนี้ ไม่รู้ดิผมรู้สึกว่ามัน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 อันนี้คือเราแบบ คือก็แค่แบบเปิดอ่าแฮกเกอร์อ่ะแล้วก็ฐานทัพก็โดนบุกอีกแล้วโดนบุกบ่อยเหลือเกิน ก็อย่างที่บอกเอออย่างที่ <laughs> ผมพวกวูแมนเอ้ยตอนนั้นผมเรียกเขาว่าอะไรอะ ผมพวกวูแมนน่ะน่าจะถูกอะ โอเค ผมพวกวูแมนนะที่แบบไม่ให้ไททันเออผมไปดูมาว่าเขาบอกว่าเออมันคือแบบไม่ให้ไททันพักแบบอยากให้ไททันพักให้ scientist แบบ บ่นไปเรื่อยๆอยากให้ไททันได้ไปอัปเกรดอย่าได้พัก ก็ เนี่ยมันบุกต่อต่อก็โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้อง ขอตัวลาไปก่อนนะผมถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรหรือ reaction อะไรก็บอกผมได้ในกรอบคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปเลยนะผมวันนี้ขอหน้าปกเท่ๆก่อน ไม่รู้ไม่รู้นะว่า YouTube เขาจะตั้งหน้าปกกันสูงนะถามว่าทำไมไม่ตั้งหน้าปกกันล่ะ ขี้เกียจ <laughs> ผมทำไม่เป็นด้วยแล้วก็ขี้เกียจด้วยแถมตอนเนี้ยเมมผมก็เยอะพอละถ้าผมตัดต่ออีกเนี่ยเครื่องระเบิดผมอาจจะต้องรอผมแบบ มีอุปกรณ์ที่เอื้ออำนวยกว่านี้ก่อนนะผม นะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ จบแค่นี้นอนหลับฝันดีเห็นผีทุกคืนนะครับผม